สวัสดีค่ะครูอังค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณนุ่นค่ะ
ค่ะ สัปดาห์นี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ สัปดาห์นี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยไข่ค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ คุณครูก็มีกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะมาให้เด็กๆค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเต้นพร้อมๆกันได้เลยค่ะ
ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันเกิดขึ้นจากไอ้น้ำน้อยที่ลอยขึ้นบนนภา แล้วเจออากาศที่เย็นเย็นฉันเย็นฉันจึงเข้ามาเข้ามารวมตัวกันมาผูกสัมพันธ์เป็นเมฆ ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันเกิดขึ้นจากไอ้น้ำน้อยที่ลอยขึ้นบนนภา แล้วเจออากาศที่เย็นเย็นฉันเย็นฉันจึงเข้ามาเข้ามารวมตัวกันมาผูกสัมพันธ์เป็นเมฆ ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป
กิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์สัปดาห์นี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องไข่ค่ะ เราจะได้เรียนอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่เรื่องนะคะ เรื่องที่หนึ่งประเภทของไข่ เรื่องที่สองส่วนประกอบของไข่ เรื่องที่สามอาหารที่ทำจากไข่ เรื่องที่สี่ประโยชน์ของไข่ค่ะ
เรื่องที่หนึ่ง ประเภทของไข่ ประเภทของไข่มีหลายชนิด เช่น ไข่เป็ด ไข่ไก่ ไข่นกกระทา มีรูปร่างลักษณะเป็นวงรี ไข่เป็ดจะมีลักษณะเป็นสีขาว ไข่ไก่จะมีลักษณะเป็นสีน้ำตาล ไข่นกกระทาจะมีลักษณะเป็นสีขาวปนสีดำ ค่ะ
เด็กๆ มารู้จักประเภทของไข่กันนะคะ ไข่ไก่ ไข่ห่าน ไข่เป็ด ไข่นกกระทา ไข่นกกระจอกเทศ ไข่จระเข้
เรื่องที่สอง ส่วนประกอบของไข่ ส่วนประกอบของไข่ประกอบไปด้วย เปลือกไข่เป็นส่วนที่อยู่ข้างนอกสุด เป็นส่วนที่แข็งแรงไว้สำหรับป้องกันและพยุงลูกน้อยขณะฟักตัว ไข่ขาวมีลักษณะเหลวใสประกอบไปด้วยโปรตีน ไข่แดงจะมีอยู่กลางฟองและเป็นจุดเจริญเติบโตของลูกเจี๊ยบ
ส่วนประกอบของไข่ เปลือกไข่ไก่จะมีสีน้ำตาล เปลือกไข่ห่านจะมีสีขาว เปลือกไข่นกกระทาจะมีสีดำลายจุด เปลือกไข่เป็ดจะมีสีขาว ภายในไข่จะประกอบด้วยไข่ขาวและไข่แดง ไข่ขาวจะเป็นสีขาววุ้นใสๆ อยู่ข้างในไข่นะคะ แล้วก็ไข่แดงจะมีลักษณะเป็นสีเหลืองหรือสีส้มอยู่ภายในไข่ค่ะ
เรื่องที่สามค่ะ อาหารที่ทำจากไข่ ไข่สามารถนำมาประกอบอาหารได้หลายประเภท เช่น ไข่เจียว ไข่ดาว ไข่ต้ม ไข่พะโล้ นอกจากนั้นไข่ก็ยังนำมาทำขนมต่างๆได้นะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันได้เลยค่ะ
Do you want to know?
เด็กๆมารู้จักอาหารที่ทำจากไข่นะคะ ไข่เจียว ไข่ดาว ไข่ตุ๋น ไข่ลูกเขย ไข่กระทะ ผัดไข่ ไข่น้ำ
เรื่องที่สี่ค่ะ ประโยชน์ของไข่ ไข่มีประโยชน์มากมาย ช่วยลดความดันโลหิต อุดมไปด้วยวิตามินชนิดต่างๆ เป็นแหล่งโปรตีนที่ดีเยี่ยม ป้องกันสารอนุมูลอิสระ ทำลายเซลล์ มีไขมันโอเมก้าสาม เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันได้เลยค่ะ
ประโยชน์ของไข่ ไข่ทำให้ร่างกายของเราแข็งแรง เพราะได้โปรตีนจากไข่ จะทำให้ร่างกายและกล้ามเนื้อของเราแข็งแรงค่ะเด็กๆ ไข่ช่วยทำให้กระดูกและฟันแข็งแรง ไข่ช่วยบำรุงสมอง ช่วยให้ความจำดี และช่วยในการมองเห็นด้วยค่ะ
สรุป ไข่มีหลายชนิด เช่น ไข่เป็ด ไข่ไก่ ไข่นกกระทา มีรูปร่างลักษณะเป็นวงรี ไข่ประกอบไปด้วยเปลือกไข่ ไข่ขาว และไข่แดง ไข่สามารถนำมาประกอบอาหารได้หลายประเภท เช่น ไข่เจียว ไข่ดาว ไข่ต้ม ไข่พะโล้ และไข่ยังมีประโยชน์มากมายอุดมไปด้วยวิตามินชนิดต่างๆ เป็นแหล่งโปรตีนที่ดีเยี่ยม ป้องกันสารอนุมูลอิสระทำลายเซลล์ มีไขมันโอเมก้าสาม ทำให้ร่างกายแข็งแรง ดังนั้นเด็กๆทุกคนอย่าลืมรับประทานไข่ด้วยนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูออมก็มีคำศัพท์น่ารู้มาฝากเด็กๆอีกเช่นเคย เดี๋ยวเราไปฝึกท่องคำศัพท์กันได้เลยค่ะ
รู้จักคำศัพท์อาหารและเครื่องดื่มกันเถอะ
Food and drink. Bread.
ขนมปัง
Cake.
เค้ก
Cheese.
ชีส
Chicken.
ไก่
Fish.
ปลา
French fries.
มันฝรั่งทอด
Hamburger.
แฮมเบอร์เกอร์
Pizza.
พิซซ่า
Sandwich.
แซนด์วิช
Sausage.
ไส้กรอก
Egg.
ไข่
Coffee.
กาแฟ
Milk.
นม
Orange juice.
น้ำส้มคั้น
Yogurt.
โยเกิร์ต
Water.
น้ำเปล่า
กิจกรรมสร้างสรรค์ค่ะ คุณครูให้นักเรียนลากเส้นตามรอยปะนะคะ พร้อมกับฝึกอ่านค่ะ
กิจกรรมเสรีค่ะ เด็กๆคะกิจกรรมเสรีก็คือการเลือกเล่นตามความสนใจของเด็กๆนั่นเองค่ะ เด็กๆอาจจะเลือกเล่นสิ่งของที่อยู่ภายในบ้าน ของเล่นต่างๆที่เด็กๆมีอยู่ก็ได้นะคะ หรือบางครั้งเด็กๆอาจจะออกมาวิ่งเล่นบริเวณรอบๆบ้าน ออกมาเล่นฟุตบอล วิ่งแข่งนะคะ หรือว่า ปั่นจักรยานก็ได้นะคะเด็กๆ การออกกำลังกายจะช่วยพัฒนาร่างกายให้เด็กๆ แข็งแรง กล้ามเนื้อเล็กและใหญ่ประสานสัมพันธ์กันดีด้วยนะคะ เด็กๆลองชวนคุณพ่อคุณแม่มาทำกิจกรรมร่วมกันด้วยก็ยิ่งดีเลยค่ะ และสิ่งที่สำคัญเมื่อเด็กๆเลิกเล่นแล้ว เด็กๆต้องล้างมือให้สะอาดด้วยนะคะ
กิจกรรมกลางแจ้ง เป็นกิจกรรมที่จัดให้เด็กได้มีโอกาส ออกไปเล่นนอกห้องเรียน เพื่อออกกำลังกาย เคลื่อนไหวร่างกาย และแสดงออกอย่างอิสระ โดยยึดความสนใจ และความสามารถของเด็กแต่ละคนเป็นหลัก ตัวอย่างของกิจกรรมกลางแจ้งนะคะ เช่น การเล่นเครื่องเล่นสนาม การเล่นทราย การเล่นน้ำ และเกมการละเล่นพื้นบ้านเป็นต้นค่ะ
กิจกรรมเกมการศึกษา วันนี้คุณนุ่นก็มีเกมให้เด็กๆมาเล่นด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเล่นเกมพร้อมๆกันเลยค่ะ
การเรียงลำดับเหตุการณ์ การเรียงลำดับเหตุการณ์การทอดไข่ดาว ลำดับแรกเราต้องเตรียมกระทะให้ร้อนและตอกไข่ลงไป ลำดับถัดไปต้องทอดไข่ให้สุกก่อนนะคะ และลำดับสุดท้ายเมื่อทอดไข่เสร็จแล้ว เรานำไปใส่จานพร้อมรับประทานได้เลยค่ะ การเรียงลำดับการเจริญเติบโต ลำดับแรก เด็กทารก คือน้องเล็กๆ ที่ยังไม่เข้าโรงเรียน ลำดับถัดไป วัยเด็ก และลำดับสุดท้าย วัยผู้ใหญ่นั่นเองค่ะ การเรียงลำดับการปลูกต้นไม้ ลำดับแรก ใส่เมล็ดปลูกลงไปในดินและรดน้ำ ลำดับถัดไปกลายเป็นต้นอ่อน ลำดับถัดไป ต้นไม้โตขึ้น มีกิ่งและใบ และลำดับสุดท้าย ต้นไม้เจริญเติบโต มีกิ่งก้านใบที่แข็งแรงนั่นเองค่ะ การเรียงลำดับการเจริญเติบโตของไก่ ลำดับแรก ไข่ ลำดับถัดไป ฟักตัวออกจากไข่ ลำดับถัดไป กลายเป็นลูกเจี๊ยบ และลำดับสุดท้าย เป็นแม่ไก่ตัวโตนั่นเองค่ะ การเรียงลำดับเหตุการณ์ การทำกิจวัตรประจำวันของเด็กๆ ลำดับแรกตื่นนอน ลำดับถัดไปเมื่อลุกจากเตียง เด็กๆจะต้องอาบน้ำ ทำความสะอาดร่างกาย อาบน้ำเสร็จแล้ว เด็กๆต้องแต่งตัวใส่เสื้อผ้าให้เรียบร้อย เพื่อไปรับประทานอาหารในลำดับสุดท้ายนั่นเองค่ะ
ค่ะสัปดาห์นี้นะคะครูอังก็มีการบ้านมาฝากเด็กๆนะคะ ระบายสีให้สวยงาม และอย่าลืมนำมาส่งคุณครูด้วยนะคะ
สวัสดีเจ้า ภาษายองวันละกำในวันนี้ครูแหม่มขอเสนอกำว่า ไข่เค็มเจ้า หรือภาษาไทยเรียกว่า ไข่เค็มค่ะ เราอ่อนลองอูเตอครูแหม่มแล้วเจ้า ไข่เค็ม หรือภาษาไทยเรียกว่า ไข่เค็มค่ะ
ท้ายนี้ครูนุ่นขอความร่วมมือผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ช่วยดูแลเด็กๆอย่างใกล้ชิดขณะเรียนออนไลน์และทำการบ้านด้วยนะคะ และอย่าลืมถ่ายรูปภาพส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ
ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ครูนุ่นและครูอังก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย